อันนี้กี่ไร่ป้าซิม
สองธงนี่11 ไร่
สองธงนี่11ใช่ป่ะ
ค่ะ
โหแตกกอ
แต่ต้นมันใหญ่ดี
ต้นใหญ่ดีเนาะ แล้วหว่านเลสไปกี่วันแล้วป้าซิม ตั้งแต่วั
วัน
นที่28ไหม
เดี๋ยวก่อน มันได้เดือนนึงเมื่ออาทิตย์ที่แล้วแล้วก็วันที่อะไรวะหว่านตั้งวันที่4หว่านข้าวเนาะมันได้เดือนหนึ่ง หว่านได้20 วันหว่านปุ๋ยเนาะ
จ้ะ แล้วระบบรากเป็นไงป้าถอนขึ้นไหม
ตัวนี้แน่นแล้ว
แน่นเลยป่ะ โหต้นใหญ่เนาะ
แน่น
มันแน่นหมดเลยเนี่ยป้าซิมไม่มีร่องน้ำเลยเนี่ย
นั่นแหละตรงไหนที่แบบว่าห่างๆหน่อยเนาะโหต้นบนดอนน่ะ บนดอนน่ะจะห่างหน่อยเพราะว่านกกินมั่งอะไรมั่งอ่ะโหต้นใหญ่
จ้ะ ต้นใหญ่แตกกอไหม
มันก็แตกนะ
อืม
ต้นใหญ่ต้นอวบๆอ่ะ
อืม ว่าแล้วขุยไส้เดือนมาจากไหนเนี่ย
ก็ไม่รู้นี่แหละ
อ๋อพอใส่นี่ไปมีขุยไส้เดือนด้วย ปลาตัวอันนี้ว่าซิมหว่านปุ๋ยไปรอบเดียว
ใช่
แล้วก็
วันอาทิตย์หน้าอาทิตย์ที่จะถึงเนี่ยจะรอบสอง40 วัน
อ๋อแล้วก็ฉีดทางใบไปรอบนึง
40 วันอาทิตย์ที่จะถึงเนี่ย ฉีดไปชอบหนึ่ง
ก็ฉีดไป3-4 วันใบตั้งเสยใช่ไหม
สามก็ ซ่อมข้าวไว้ก่อนจะฉีดน่ะเนี่ยซ่อมแองๆแบบเนี้ยมันไม่ขึ้นเลยนะมันนอนน้ำไปหมดเลยนะ
อ่ะ
แล้วพอฉีดได้3 วัน 4 วันไอ้หามันกระดกได้ไงวะกระดกขึ้นมาเฉยเลยพอนานๆเข้าขึ้นหมดเลย
เออแจ๋วนะอย่างงี้
นั่นแหละก็ว่าอ้าวก็ดีนะว่ะยังว่านะ
ปลา อ๋อเมื่อกี้
เราก็สังเกตดูเนาะ
เมื่อกี้ใครนะที่วิ่งมาดูนะ
บางนั่นแหละ
เออ เขาบอกว่าสวยจัดเลยเขาว่า
ก็ยังว่าดี
อือหือ แต่ว่าบางว่าดีเลยป้าผมก็ว่า <laughs> มันดีมาก
เนี่ย ที่ให้ลูกมาหว่านวันแรกแม่
อืม
ไปเอาอะไรมาใส่เนี่ยว่าอย่างนี้นะ
<laughs>
ก็บอกน่ะทำไปเถอะให้ทำก็ทำว่างี้
อืม
เขาก็เขามาหว่านให้เดี๋ยวให้ดูเหอะเพราะว่านะจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ <laughs>
อืม แล้วก่อนใช้ แปลงนี้มันมีปัญหาอะไรบ้างอะป้าซิม
แล้วก็พอใหญ่ๆมันจะเป็นหนอนกอ
อืม
โหปีที่แล้วน่ะเกือบไม่ได้กินฉีดยาทุกอาทิตย์เลยค่ายาบานเลยก็ถึงได้บอกว่าถึงได้ไปเอาซื้อยาตัวนั้นมาว่าเดี๋ยวตั้งใจจะฉีดก่อนสัก5
อืม
วันแล้วใส่ปุ๋ยทีนี้มันไม่ได้
จ้ะ
อ่านฉลากยาแล้วมันให้ฉีดข้าว40 วันขึ้นไป
อ๋อให้ฉีดข้าวโตฉีดข้าวโต
ก็เลยเอา ก็เลยไม่เอาแล้วไม่ฉีดเดี๋ยวว่าวันอาทิตย์ใส่ปุ๋ย แล้วก็ดูข้าวแล้วค่อยฉีด
อืม
ดูระยะข้าวก่อนแล้วก็ฉีดเนาะ
จ้ะ อันนี้ประทับใจแล้วนะ
นั่นแหละ
โอ้โห แล้วต้นมันใหญ่นะป้าเนาะ
ต้นมันใหญ่ใช่
เนี่ยนะป้าดูรากมันเลยรากมันขึ้นมาเดินข้างบนเนี่ย
เออนั่นแหละ
เนี่ยเนาะ
อืม
รากมันเดินขาวหมดเลยนะป้าเนาะ
นั่นแหละนั่นแหละเออ
เออเนี่ยรากมันขึ้นมาเดินขาวไปหมดเลยเนี่ย เนี่ย
แน่นปึ๊กเลยลองถอนดูโหไม่ได้ถอนไม่ได้ขาด้
โอ เฮ้ยแจ๋วเลยเนาะป้าเนาะ
อืม
ปาด
แล้วก็ ฮอร์โมนนั่นฉีดช่วง ข้าวแต่งตัว
อ่า
เออ
ช่วงกิ่งทองช่วงข้าวแต่งตัว
อืม
อันนี้ที่หนองจอก หนองจอก
อืม
นี่อันนี้ ป้าซิมขอบคุณป้าซิมด้วยนี่ ป้าซิมประทับใจจัดเลยป้าบอกตอนนี้ข้าวใหญ่ด้วยแตกกอนั่นหมดเลยตามดงตามดอนแตกกอนั่นหมดแล้ว
ข้าวใหญ่
อันนี้ก็คือทำตามขั้นตอนแล้วก็แก้ไขตามที่ผมแนะนำวันนั้นเนาะ
ใช่ใช่เออนั่นแหละ
สรุปแล้วก็ผลออกมา
อืม
ตอนนี้
อืม
ป้าซิมรู้สึกยังไงตอนนี้ทำตามขั้นตอนดีเนาะ
ก็ดีอ่ะเออดี